สวัสดีครับพี่ทุนชัยครับ
สวัสดีครับ
พอดีมื้อนี้นะครับแวะเข้ามา เที่ยวสวนทุเรียนนะครับโซนบ้านซ้ำบันไดนะครับอำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เลย แวะเข้ามาสวนพี่ทุนชัยนะครับ มาติดตามนะครับว่าเพิ่นอยู่ในช่วงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ใบอยู่ในชุดช่วงไหนล่ะครับพี่ทุน
ใบหนึ่งครับกำลังติด เต็มแล้วครับกำลังแก่
ใบหนึ่งเพสลาดใกล้สิเขาแก่เนาะพี่เนาะใกล้สิแก่เต็มที่แล้วนะครับก็เลยมาถามเทคนิคนะครับตั้งแต่หลังจากตัดลูกแล้วนะครับของพี่ทุนชัยนะครับว่าเทคนิควิธีการเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่นะครับถึงได้ใบสวยขนาดนี้นะครับใบสวยกิ๊บเลยครับปีนี้นะครับใบงามแห้งนะครับ
ครับผม
หลังจากตัดลูกแล้วนะครับพี่ทุนชัยเฮ็ดจังไดต่อครับพี่
พักต้นอาทิตย์หนึ่งครับ
พักต้นอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แล้วก็แต่งกิ่ง
แต่งกิ่ง
แล้วก็ ทางดินก็ ฉีดให้รุดพัด ล้างสารในดิน
ฉีดตัวให้รุดพัดนะพี่เนาะ
ครับผม
ล้างสาร
ครับผม
ในดินแล้วกระตุ้นการแตกรากเนาะเพราะ
ครับผมกระตุ้นการแตกราก
ตัวไฮรุดพัดมันจะเป็นฮิวมิก
ครับ
พร้อมในตัวแล้วก็เป็นสารกระตุ้นการแตกรากในตัวนะครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นนะครับพี่วันนี้
หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ย 12-36
12-36
ครับผม
ไอ ฉีดโดนมาได้ค่อยใส่ปุ๋ยพี่
ฉีดก็ประมาณ7 มื้อ
7 มื้อ
ครับผม
ค่อยลงปุ๋ย 12-36 เนาะ
แม่นครับ
ที่นี่พี่ใส่ปุ๋ย 12-36เขาแก้วจักรอบพี่ตัวนี้
สองรอบครับผม
ดึงใบ2รอบเนาะ
ครับผม
ฟื้นต้นแล้วก็ดึงใบ
ครับ
ใส่เขาแก้ว 12-36 2รอบห่างกันจักมือครับพี่
ห่างกันเดือนหนึ่งครับ
ห่างกันเดือนหนึ่งเนาะ
1 เดือนครับผม
ที่นี่พ่อ ใบมันเริ่มกลางแล้วนะครับพี่ก็ค่อยเปลี่ยนปุ๋ยมาพี่
แม่นครับแม่น
เปลี่ยนมาใส่ตัวไหนบ้างนี่ครับพี่
เปลี่ยนต้องหาครับ
เป็นใส่สูตรหาเนาะ
แม่นครับ
ในการสะสมที่ทำให้มันหนา
แม่นครับ
ใบเขียวเข้มนะครับ ตัวต้องหานี่ก็ใส่คือกันบ่พี่ระยะห่าง เดือนหนึ่งใส่เดือนหนึ่งคือกันเนาะ
ต้องหานี่ขยับเข้ามาเนี่ยกับประมาณ20 มื้อครับ
อ๋อต้องหานี่คือใส่20 มื้อใส่เทื่อหนึ่งแต่ว่า
ครับผม
12-36 นี่เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นครับแม่น
อ๋อครับนี่คือการเดินปุ๋ยนะครับสวนพี่ทุนชัยเพิ่นนะครับคือจังหวะแรกนะครับฟื้นต้นนะครับดึงใบเพิ่นใส่ 12-36 2รอบนะครับห่างกันอยู่เดือนละเทื่อนะครับหลังจากนั้นนะครับใบเริ่มกลางแล้วเพิ่นก็ใส่ต้องหาก็ขยับเข้ามานะครับเป็น20 มื้อ
ครับผม
ใส่ทีหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้ใส่ต้องหาไปจักเทื่อละพี่นี่
ใส่ไปสองรอบแล้วครับ
ใส่2รอบเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือการเดินปุ๋ยทางดินของพี่ทุนชัยนะครับ
ครับ
ที่นี่วิธีการฉีดพ่นทางใบนะครับของพี่ทุนชัยนะครับเริ่มตั้งแต่หลังจากตัดลูกเสร็จนะครับที่นี่นะครับพี่ใส่ตัวใดในการดึงใบ
ดึงใบกับมีมาเทม
มาเทม
ซาบูโร
ชาบูโร
เอเวอร์กรีน
เอวากีน
1833
1833มี4ตัวเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้พี่ทุนชัยฉีดจักมือฉีดเทื่อนึงนะครับผม
ตัวนี้7 มื้อครับ
7 มือฉีดเทื่อนึง
ทุก7 มื้อ
จนยอดมันออกมาพุ่นเนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่น
พ่อใจพุ่นละแม่นบ่พี่
ครับผม
ที่หลังจากพี่ดึงใบออกมาแล้วนะครับบานี้ใบ เริ่มกลาง
ครับ
พี่ก็เปลี่ยนสูตรเนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ที่นี่มาสะสมอาหารหรือตัวใดพี่บานี้
สะสมอาหารกะ 999
999
ครับ แล้วก็เอเวอร์กิน
เอวากีน
เอเวอรี่ชาร์ต
เอลิชาร์ก
แล้วก็ซับโบโล
ซาโบโล
ครับ
นะครับเปลี่ยนแค่
มาเทม
เอาตัดมาเทมออกเนาะ
ครับผมตามมาเทมออก
ตัดมาเทมออกแล้วก็เปลี่ยนปุ๋ยตัวหนา
ครับผม
คือไอจาก18 33ก็เป็น 999ตัวนี้คือสูตรของพี่ทุนชัยนะครับตัวสวนพี่ทุนชัยใส่ผลิตภัณฑ์เขาแก้วเกือบ
แม่นครับ
100% นะพี่เนาะ
ครับผมครับแต่ของเขาแก้วครับ
เกือบ 100% ใส่เขาแก้วมาโดยตลอดทั้งทางดินแล้วก็ชุดฉีดทั้งใบนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งกันนะครับเทคนิคของการเฮ็ดใบของเพิ่นนะครับใบงามแห้งนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ
ใบหนาใบใหญ่
ใบหนาใบใหญ่มาเบิ่งกันได้นะครับในความใหญ่ของใบเพิ่นนะครับ
ครับ
ใบสวยแห้งนะครับ โครงสร้างใบ ต่อไปก็สิเป็นการดึงใบชุดที่2ออกมานะครับแล้วก็สะสมใบชุดที่2เนาะพี่ทุนเนาะ
แม่น ครับผม
ตัวนี้คือภาพโดยรวมส่วนเพิ่นนะครับใบสวยแห้งนะครับ ใบงามแห้ง สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้สำหรับก้อนพี่ทุนนะครับขอบคุณกับเทคนิคดีๆครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับครับ
โอเค